สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับสาวยูอีกครั้งเนาะ มื้อนี้สาวยูพาท่านผู้ชมเบิ่งวิถีชีวิตอ่าชาวบ้าน นากอกแก้วเนาะเบิ่งเด็กน้อยเขาเจ้านะ ดุแท้ หาบน้ำผู้ชายกับท่านผู้ชม ไปแล้วไปใช่ป่ะนี่ เบิ่งนะคะผู้ชายก็ยังรู้จักหาบน้ำท่านผู้ชม เช่นเด็กน้อยในเมืองนี่แหล้วบ่ฮู้หยังเลย บรรยากาศอ่าว่างแลง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่สี่โมงครึ่งเนาะสิบหกนาฬิกา สามสิบปลายสามสิบสี่สามสิบสามสามสามสิบสี่ ตะเวนยังบ่ทันได้เริ่มตกผาเลย เบิ่งแม่มีแต่เด็กน้อยผู้ชายเลย สูบน้ำหาบน้ำ ความเขาดุมัน นี่ หาบแพ้บ่ละ เต็มมันเจ้าหาบแพ้ติ
แพ้นะ
อ๋อ แพ้ได้เด็กน้อยเก่ง เขาหาบได้ เก่งหลาย เลาะเบิ่งบรรยากาศหมู่บ้านท่านผู้ชมเลย บรรยากาศตอนแลง ก็บ่ทันได้ค่ำปานใดเนาะ สาวยูก็ย้านเนี่ยอยากมาเอาบรรยากาศคักๆสีค่ำๆอะนะ ทางออกไปมันเปรี้ยว เนี่ยเต็มแล้ว บรรยากาศ เขาก็ใช้น้ำสร้างเลยท่านผู้ชม เอ้า ผู้เจอเด็ก ป้า อืม เก่งหลายหาบมาเฮือนได้สบาย มาได้ไหม เบิ่งท่านผู้ชมน้องเพิ่นอายกองบ่อยากเข้ากองสาวยูถ่ายน่ะหันหลังใส่ เขาเจ้าก็จัดสรรคักอยู่แล้วนี่นะ มีแต่เอาน้ำนี่ไปใช้เนาะ แบบ อ่าบ่ให้มันเปื้อนน่ะบ่ให้ประชาชนมาซักเครื่อง อ่ามาอาบน้ำอยู่นี่เนาะมีแต่มาตักเอาเมื่อใช้เฮือนไผเฮือนมัน มันก็บ่เปื้อนเนาะ เฮ้เขาเจ้าเฮ็ดบ่ระบายออกมาท่านผู้ชม มีแต่เอามาตักใช้ซื่อๆเนาะ บ่ได้เอาให้เขามาอาบน้ำอยู่นี่ มันก็บ่เปื้อนคักยาม ยามฝนยามแล้งก็น้ำอยู่นี่ก็บ่แห้งใช้ได้ตลอด หมดหมู่บ้านเนาะใช้น้ำนี่ตลอดท่านผู้ชมเอ้ย ไปเบิ่งเฮือนน้อง หาไปแถวใดเด้เฮือนเพิ่นนี่เนาะ เบิ่งสิแล่นทันอยู่บ่ยากทันอยู่บ่ ไปเบิ่งเฮือนเด็กๆ
มาเพื่อนเพื่อนมาเลี้ยงเอ้ยน้องนี่
อยู่ไสแล้วเฮือนฮะ เออเฮือนนี่บ่ เอ้ยมาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ ฮอดเฮือนเรียบร้อย เลาะบึงกลางบ้านเขาเจ้าท่านผู้ชม เลาะบึงกลางบ้าน สะอ่อนขี้ง่วงขี้ควายหลาย ใส่พุ่นพัก ผักบ่เห็นสวนสวนครัวเขาบ่มีสวนหลายท่านผู้ชมเลย เขาเฮ็ดปลูกพอแต่มะย่อมมะแยม บ่หลายบ่แนมเห็นสวนเนาะ เป็นสาวยุงนี่สาวยุงสิปลูกตลอดเลยมีพื้นที่นี่ เพราะว่าเราบ่ได้ใช้ปุ๋ยใช้แต่พุ่น เฮือนน่ะคือมีแต่เด็กน้อยว่ะ นึ่งข้าวกับเด็กน้อยนึ่งข้าว บรรยากาศแลงๆ คนเริ่มมา ประชาชนชาวบ้านเขาเริ่มมาแต่ไร่แต่นาละ ในสวนครัวเขาท่านผู้ชมเขาบ่ได้เฮ็ดใหญ่เด้ เฮ็ดน้อยๆหนึ่งอะจักเขาปลูกไปจังปลูกซื้ออันพุ่นนะ บ่อึดพุ่น ทำสิใช้ พุ่นคอก อิวแล้วทางนี้ เนี่ยสวนเขาเจ้า บรรยากาศก็แบบนี้แหละ ยามค่ำยามแลง รถขายเสื้อผ้าก็เป๊กแท้เป๊กว่า เสียงดังขนาดเลย อิ้วแล้วแบบนี้เนาะขั้นตอนของการอิ้วรอบหนึ่ง <laughs> แล้วแต่นั้นบัดนี้มีมีแต่ทอดออกมาแม่นเหรอวะ
อืม
อิ้วท่า คักคัก ยังไปตื่น
ยัง
นอนดนอยู่จ้ะ
เปิดตาแล้วเมื่อกี้นี้ค่ะ เรียกไฟนอนอีก
เขาบ่ฮดพักบ่
พระเจ้าปะ
อืม
พักพักสวนค่ะเลย
ได้ฟังแน่เมื่อกี้นี่ น้ำเบอร์จีอะเอาชีนะบ่
ซื้อซีน
เออนะเอาไว้
ตักนี่
เออแม่น
ลาบ
การเห็นมันงามนะก็จะจะให้เอามันยังสดแน่
เอาตลอดดอกวันนั้นก็เอาฮอดโลปลายอยู่
อ่า มันงามเขาก็เป็นตาเอาเขาก็
ชุดนั้นก็งามเลย
ก็ ก็เก็บมาลายใส่ก็ดีกว่าเราไปอ่าตลาดเปลืองน้ำมันรถน้ำมันล่าง
อืม
ป้ากงมากะทันเนาะ ผู้เพิ่นเลาะจนทุกเฮือนเลยได้ ยังไปเมืองไง คือเดียวกับเอื้อยเลย เราก็เอื้อยก็ซ้ำกัน ว่านจังเด้อันนี้เนาะ บรรยากาศ แม่ค้าชาวขาย บีบ แก่รถเป๊กเป๊กปากปาก มาเบิ่งทางนี้ท่านผู้ชมเลาะ เลาะบ้านเขาเจ้า <coughs> เลาะเบิ่งน้ำแห้งแล้วบ่ น้ำห้วยน้ำ เขาเอาน้ำห้วย รดผักรดหญ้า มันยังบ่ค่ำประเดี๋ยวเขายังบ่รด บางเทื่อเขาก็รดตอนเช้าเขาก็แล้วตอนแลงท่านผู้ชม เบิ่งยายเราปลูก ป้าเราปลูกมักสลีละ สองตายายสองผู้เฒ่า สวนเรากวางอยู่ได้บัดผู้เฒ่าบัดบ่มีแฮงเฮ็ดบัด เฮ็ดสวนกวาง บัดผู้หนุ่มบัด บัดบ่พาเฮ็ดสวนเบิ่งดินว่างบักหลายๆท่านผู้ชมสาวยูก็ยังงงเลย ดินน่ะว่างขนาดเลยค่ะเข็นเฮ็ดสวนแคมนี่เรียนจิตหมดก็บ่ได้ซื้อเลย พากันกินผักไผผักมัน ปลูกแล้วบ่มักเพชรนั่น ปลูกมักเพชรแล้วบ่
เออยังบ่ทันขึ้นนางเลย
เออปลูกกำลังเนาะ
อืมกำลังปลูกหมูชีก็บ่ทันบ่ได้ไผละ
เออ
ตัว
ไก่บ่เข้าบ่ ไก่บ่เข้าบ่ยันว่าหัวห่าง เออน้ำกำลังแห้งนะท่านผู้ชมเอ้ย หากท่านอยู่เขาเจ้าปลูก เดี๋ยวนี้คือสาวยูว้าวท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ บ้านนี่แหละแคมน้ำ แคมน้ำมื้อนี่ดินนี่ก็ว่างเลย นี่เข็นผ้ากันเฮ็ด สวนนี่บ่ได้ซื้อนี่อันนี้เขาเข้ามาขายเครื่องตลอดแม่ค้าเนาะขายผักขายหญ้า เข็นคือสาวยูอยู่แคมบ้านบ่ได้นี่สาวยูจะเฮ็ดสวนท่านผู้ชมสวนครัวพอเอาน้ำนี่ ขึ้นไปหด <coughs> เฮ็ดบ่เฮ็ดขายก็เฮ็ดกินในครอบครัวดีกว่าเราซื้อเนาะ อันนี้เขาบ่เฮ็ด บ่เห็นเห็นดำน้อยนี่คือดีนี่เห็นเห็นเห็นสวนพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่เฒ่าแฮงอายุหกเจ็ดสิบแล้วเราเฮ็ดสวน แล้วสาวยูมาถ่ายตอนนั้นน่ะก็เป็น สวนหมากแตงก็เป็นสวนของไทยอื่นพุ่น เขามาอยู่บ้านนี้เนาะท่านผู้ชม เขามาตั้งหลักปักฐานอยู่นี่เนาะเขาพาได้ปลูกขายแถวบ้านนี่ แต่ชาวบ้านที่อยู่ในนี่หั่นน่ะเขาบ่พากันปลูก สาวยูก็ยังงงเลยว่าเขาคือบ่พากันปลูกน้ำอะนะเต็มเบิ่มๆ กินปลูกนี่ขายก็ได้เงิน กินอีก สะออน สะออนความมันอุดมสมบูรณ์แต่เขาบ่เฮ็ดหั้นน่ะ มีแต่เฮ็ดดอกเพิ่งอะส่งแต่นั้นซื่อๆเนาะ แต่ว่าปลูกผักปลูกหญ้าแม่นบ่ปลูกได้ เงินก็ได้จากการเฮ็ดดอกเพิ่งก็ซื้อผักซื้อหยังนำแม่ค้าเจ้าขายเข้ามาขายฮะ ก็วิถีชีวิตเขาเจ้าแบบเอ่อดั้งเดิมนะเขาบ่บ่ บ่เปลี่ยนบ่หมุนใช้ ว่าซั่นจ้ะ ป๊า จนแปลนเนาะ คักคักคัก เก่งหลาย ผู้
ได้กบตัวหนึ่งเลย
โถได้ฮอดกบผู้
มากลัวนี่นี่
เออเป็นเบาอยู่แหละเนาะยามพ่นมันเป็นน้ำเด้
มัน
มันเข้าเบ้าแล้วนาง
อืม
วางหันไว้ต้นตามตามตามนี่ท่าน
บ่ เออยามพ่นฮะเนาะ เออเนี่ยสาลีก็อีกสักสองทิศก็ เห็นคักแหล้ว
จะหาไก่ใส่ขี้งัวนี่
ใส่ขี้งัวหาก็ใส่จนนั้นมันก็ขึ้นแล้ว
มันใส่ว่านนี่นั่น
ฮะ
วิช่างมันก็บ่ต้นเน่าละ
เออ
ลึกกว่าละ
เอาค่ายแน่นะเดี๋ยวนี้นะ
แม่น
สวดสองสามวันนั่นติดไปเฉยก็ไปได้
จัก ข้าวเมื่อกี้นี่ก็ยังสืบต่ออยู่ว่ะ
มันยังสิหนาวเลยเฮาก็เบิ่งข้าวคือเดียว เออที่หัวนี่เนาะแบก็เข้าบ่ได้
แล้วแล้วแบ
อืม
คันเฮ็ดที่เฮ็ดได้นัวงัวได้นางเอ้ย
ทั้งงัวทั้งแบบ่ติอีหลีล่ะ
งัวทางแบ
ไก่
ไก่ก็พอไก่เนาะ
เนาะบ่ได้
โอ้คันบ่ได้คันบ่โซ่สิ ปีกายปีชีปีก้อนนั่นจิป้าตอนกันบ่เป็นปีจังฮะเบ้อ
ตอนบ่ป่วยบ่โซได้ขายย้อน
อืมกันขาย
ตั้งแต่พี่เลยมันติดกันจนฮอดพุ่นเลย
เออปิตอนเราบ่ป่วยบ่โซเราปลูกหมงเพชรขายท่านผู้ชม
แต่เป็นน้ำพุ่นตัวว่ามาซื้อ
ตั้งดุตั้งมั่น เออ
บางหันแหละ เต็มหมดนี่
ได้ เมียพอเมีย
ไปเฮ็ดนี่นะ
ผัวพอผัว
เออเฒ่าแก่เพิ่นก็อายุการมันก็มีหมดโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาล่ะ
เออแต่ว่า
กูมือนี่หนุ่มน้อยก็ยังเป็นล่ะว่าแต่เฒ่าแก่
อืม
อืมไปนำยุคสมัยมันล่ะ
แต่ท่านเขาโตไปรวมกันไปบ่ได้เลยได้ปะนอนประตูเลยได้ปะ
เออ เฮาก็ยังยอมใจแต่เจ้าหมดในบ้านนี่เฮายังยอม ยอมแต่เจ้า คนหนุ่มคนน้อยกว่าแต่เจ้าเขาก็ยังบ่เฮ็ดสวนเฮายังงงอะเด้พื้นที่เหลือบ่เยอะแยะ
เฮ็ดอย่ากินล้านลูกล้านมันขึ้นหลาย
อืม คือแบบนี้ละเฮ็ดก็ได้กินบ่ต้องลงตลาดบ่ต้องซื้อ
แม่น
นั่นนะ
เดี๋ยวนี้แม่สั่งกระแพงจับบนหนึ่งกับสิบพัน
ยานางโอ้ยเฮ็ดจัง
สิบพันมันหนึ่งก็พักอะ
มาไปโชว์พี่นี่เฮ็ดแล้วว่ะ
โต
เออ
บ่เฮ็ดก็อยากกินผักหมี่ก็ดี
แม่นล่ะ
ผักหมี่ที่ชามมันจะกินเชีย
มันบ้านเต็มหมดแล้วแต่มันมันทันเกิดอ่ะ
อืม
แต่
อยากเที่ยงานนี่ก็บ่
เออเสียหญ้าแม่นความ
แต่ยายหัวพาน
น้ำมันบ่ได้แห้งหรอวะ อ่านโอ้ยพักดอกปุเต็มที่อยู่นั่นสิ
ดูเลยเลย
อือดูดเอาเลยเขาปุเต็มที่
โอ้เฮ็ดไปเฮ็ดไปนางเอ้ย
โอ้คักแต่
ปีกายไปกินเนี่ยลูกนี่โน่นนี่จะเต็มมาเลยเลย
เออ
แต่ปนามหมดแล้วเขาไม่ซื้อโลนึงชาวห้าพันเลย
เดี๋ยวนี้โลนึงห้าหกเจ็ดสิบบ่
แม่น
โลเจ็ดสิบคือว่า
มันสะออนเด้อย่างว่าสะออนมันกันเฮ็ดบ่ได้เด้
อืม
เฮ็ดได้คือเก่ากันได้อีกเฮ็ด
เออเก่าแล้วกันว่านเดียมเพชรตังแต่เดือนสิบเอ็ด
เออแม่นล่ะ เออ
วางหันเพิ่นนี่นายนี่เพิ่นว่านแต่เดือนเวียดพุ่นอยู่หน้าพุ่น
นี่ดัดโชว์แล้วบ่ได้ว่าน โอ้เฮ็ดบ่ได้ละนางเอ้
มีเมียก็พอเมียผัวก็พอผัว
ย
แล้วไอ้ไทตะลุกเขาไปเฮ็ด
อืม
อืมขอกว่า
ลูกก็ได้อิสระมักหาดักเทิงบ่ได้อยู่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ได้
เออแฟนเขา
เออ
ป่าพุ่น
น้ำขาผู้ใดดี
ไปนอนพาหาดอกเพิ่งมันหาได้
นี่แหละ
อืม
ให้ลูกเดียวนั่นนะ หาเงินหาคำก็เลย
ผู้บ้านยังไปมาขออยู่
ยัง
พอมาขอมันซะ
อันว่าเดือน สองเพิ่นว่า
อืม
แต่จะว่าเดือนหนึ่งเพิ่นแล้วก็จะคอเลยชูเลยชูมัก
เออผู้บ่าวมาคอแล้วก็
เออให้เขาสู้เขาสร้างซาเดี๋ยวซะ
ชูเลย อืม
บ่ต้องแต่งพิธีรีตองดอก
ดองจะบัด
เอาเงินเอาคำเขาสร้างครอบครัวเขา
ดองก็บ่ได้แต่งดอกปีนี้หมู่ว่าปีมะโรง
อืม เออ
ว่าแต่งบ่ได้คอยว่าจะปลูกเดือนปลูกซานก็บ่ได้ปีนี้บ่ได้ปีมะโรง
อืม โดย เบิ่งความดุมั่นของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าท่านผู้ชม
เฮาเฮ็ดเป็นเฮาอยากสร้างอยากสาบัดนี้เอาเดียวแหละ
แม่นล่ะ แม่นล่ะ
อืม เราทั้งคือกันในกับไม่ได้นี่นะ
อืม
เอาเดียวตั้งแต่แปดสิบสองตัว
ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง
แม่นเลย
อืม
เฒ่าแก่ยังบ่ทันขึ้นเฮือนเดี๋ยวนี้
อืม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 
บ่ได้ผิดตองมองเทียงบ่ฮู้เดียวเลยผิดเรื่องผิดเลย
แต่นั่นล่ะจังหักหอมเดียว
เอาอีกไปขายน้ำบ้านโอ้ยว่าพอ เอาไปแต่ละบ้านก็บ่คือที่เจ้านี้ว่าคือเป็นแต่แพงเดียวอยู่เนาะที่เจ้าเอง
เอาใบพิษใบตองเดี๋ยวเลยห้องก็ยังสะอ่อนมาเห็นแต่เจ้าแต่ละเทื่อ หักแพงจนเฒ่าจนแก่จังแม่นคู่สร้างคู่ชมคู่แท้อีหลีอันนี้
ผู้เดียวมาเดียวเลยแต่คอยนะ
นั่นละเบ้อว่ะอืม
<laughs>
ปูเดียวแม่เดียวอีหลีในบ้านนี่ก็คู่แต่เจ้านี่แหละ
ค่าดองสองพันอย่างว่าค่าดอง
เออ
เดือนไม่เม็ดห้าสิบ
อืมอืม
ด้วยกับไอ้ ได้สามสี่ร้อยให้ห้อยสามร้อยมันเอาร้อยหนึ่ง
โอ
ไว้เฮ็ด้เงินค่าดองกันเด้อ
โดยโดย ถึงความดุมั่นขยันของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าสองคนท่านผู้ชม มาวันนี้สายูก็จะขอจบคลิปเนาะขอมกขอบใจผู้เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็
อันไกเวียดกับแปดหก
อ่า ให้ร่ำให้รวยทุกคนทุกท่านเด้อ
ออกปีกายนี้